ทุกคนมากินข้าวด้วยกันนะคะ วันนี้นะคะ นี่ค่ะ เปิบมือแล้วค่ะ นี่ผัก น้ำพริก กะปินะคะปลาทูเด้โอ้โห ยายก็มีผัดฟักนะคะ ผัดฟักใส่หมูใส่ไข่เละๆค่ะคุณยาย แล้วก็แกะเนื้อปลาทูให้ยายนะคะ ทุกคนขา นี่ค่ะ วันนี้ก็จะกินข้าวพร้อมกันนิดนึง มือจะชนกันค่ะ นี่ค่ะทุกคน ยอดไอ้อะไรนะฝักเพกามหานครนะเคยกินไหม นี่เลยค่ะ น้ำพริกกะปิราดลงไปอย่างนี้นะคะ ทุกคน นี่ค่ะ หน่อไม้ ก่อไฟต้มเมื่อวานนี้ เขาเก็บมาให้ใหม่ๆเลย จากน้ำพริกกะปิราดไปบนหน่อไม้นะคะ ปลาทูแก้มนิดนึงค่ะทุกคนขา อร่อย อร่อยมากยายต้องกลับเยอะๆด้วยนะ หน่อไม้อ่อนเนาะ ยอดมะลุม ยอดมะลุมมาต้ม นั่งไม่ได้ทุกคนนั่งแล้วไม่ถนัดมือชนก็ยายไงฉันก็ยืนเงี้ย ฉันชอบ ยายกินน้ำพริกไม่ได้ ยายฟักทองต้ม ฟักทองต้ม ฟักทองก็เหนียวเหนียวทุกคน เหนียวอ่อน หน่อไม้ต้มยังอร่อยเลยวะ หน่อไม้อ่อนๆ ฝักเพกา ราดไป ยายมันเผ็ดนะ ยายน้ำพริกกะปิแล้วทุกคนเผ็ด ยายคงอยากกิน
อยากกินเลย
เดี๋ยวคนดูยายเผ็ด เพกา ยอดมะลุม อร่อย เพกา ขนาดฉันยังเผ็ดอ่ะ เก็บพริกข้างบ้านนี่แหละ พริกแจ่วข้างบ้าน แดงให้ ละลื่นหมดเลย นกมากินกันแล้วเนาะ ปล่อยให้นกมันกินกันมั่ง นกมันไม่เผ็ดกันมั้งไงเว้ยพริกกันเนาะ หน่อไม้อร่อย หน่อไม้เลี้ยง กันชนกเข้ามาให้คุณกันชนก ขอบคุณคุณกันชนกนะคะที่เอาหน่อไม้เลี้ยงมาให้นะคะแซะมาปุ๊บก่อไฟต้มเลยทุกคน ขออนุญาตไปเอาข้าวเพิ่มนิดหน่อยนะเดี๋ยวมา มาแล้วค่ะข้าวเพิ่มมาหน่อย ยายกินกลับเยอะๆด้วยนะ เริ่มเผ็ดละ หน่อไม้ต้มอร่อยทุกคน นี่พริกกะปิ มะเขือพวงก็ต้นฉันเอง เก็บมาใหม่ๆ แล้วก็ตำเลยมีอยู่กกใบจักเหลืองๆแล้วจะเป็นโรคไงไม่รู้ ใบเหลืองๆวะ เขือพวง มีอยู่ต้นนึง ผักบุ้งแม่แบบ ผักบุ้งก็มี เนื้อแกงส้มนะ ฝักเพกา ยอดอันนี้ก็มีนะทุกคน ยอดมะระขี้นก เก็บข้างทางนี่เนี่ย นี่ มะเขือพวง ปลาทูค่ะ ก้าง เนี่ย เปิบข้าวงี้เนี่ย ยอดมะรุมมั่ง ยาผัดอีก เนื้อปลาทูนะกินก็ ต้องคอยตักกับข้าวให้ยายอะ
ต้องตักให้
บอกไม่ต้องตักให้อะ ไม่ตักให้เธอก็ไม่ค่อยตักกับดอกไม้ วันนี้จะเริ่มทำน้ำพริกแล้วนะ ฉันทำน้ำพริกไข่นะทุกคน มีน้ำพริกเผากากหมูพริกเผาปลาย่าง พริกเผาสูตรดั้งเดิมสูตรดั้งเดิมคือไม่ใส่เนื้อสัตว์ไม่ใส่ผงชูรสนะคะแล้วก็ มีแจ่วบองมีตาแดงมีนรกกากหมูนะคะ ใครสนใจน้ำพริกนะคะแอด ID หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ ID อยู่หน้าโปรไฟล์นะคะแอดเข้ามานะคะไม่ต้องกลัวว่าเป็น ID มิจฉาชีพนะจ๊ะ ถ้าเอาไปจาก หน้าโปรไฟล์ของเรานะคะมี ยอดคนติดตามเยอะๆหน่อยนะคะ500,000 กว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ค่ะ
ข้าวไม่หมดมั้ย
ข้าวไม่หมดไม่หมดก็ไม่เป็นไร เขาคดข้าวให้เยอะ มันก็อิ่มแล้วอิ่มพร้อมยาย ทำนี้กินฟักทองต้มอ่ะ โอ้ยสองคนยายหลานปลาทูหมดไปตัว บ๊ายบายค่ะยายบ๊ายบายดิ บ๊ายบาย เช้านี้บันยีดอกไม้หน่อไม้ต้มน้ำพริกกะปิผัดฟักใส่ไข่ใส่หมูปลาทูทอด ยอดมะลุมยอดเงาะยอดมะละมีฝักเพกา มาใครจะกินก็มา